คือใบใหม่มันออกมากับใบไหม้
ครับ
อันนี้เอาเป็นสองประเด็นเนาะ
ครับ
เวลาพืชมันแตกใบอ่อนออกมาอย่างนี้เนี่ยคือพวกเราเนี่ยปัญหาของเราคือผมเคยพูดเสมอว่าถ้าใบอ่อนออกมาปุ๊บ
ครับ
ร่วงหมดแล้วครับในอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ร่วง โดยหลักการของมันเพราะว่าเขาจะต้องเอายอดไว้ก่อน
อ๋อ ครับ
โดยหลักการของพืชเขาจะต้องเอายอดไว้ก่อนแต่ถ้าเราอยากให้ยอดยังมีออกแล้วก็ลูกออกมีออกจุลินทรีย์ต้องเพียงพอผมพูดถึงจุลินทรีย์ก่อนนะ
ครับอาจารย์
ผมยังไม่พูดเรื่องปุ๋ย
ครับ
คือปุ๋ยเนี่ยมันมีมากเดี๋ยวมันบล็อกกันเองเพราะว่ามันไม่มีตัวย่อยเห็นนะ
อืม
ผมถึงบอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะให้ห้าองครักษ์เดี๋ยวผมจะเอาชื่อเต็มมาให้
ครับ
บางทีมันไม่ค่อยได้พูด
ครับ
อ่าแต่มันขาดอยู่ตัวเดียวแค่นั้นแหละ
ครับ
<laughs> คือถ้าจุลินทรีย์มันมีเพียงพอปุ๋ยมันเพียงพอมันอยู่ได้เลย
อ๋อ
แต่ตอนนี้ของเรายังไงก็ไม่เพียงพอพูดเรื่องจุลินทรีย์
ครับ
กับสิบห้าพอดอมันไม่เพียงพอ
ที่ ที่ว่าอยู่ได้คือ สวัสดีครับอาจารย์
อ่าครับครับสวัสดีอันนี้ก็เฮียสากรเจ้าของสวน
เฮียสาครสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาชมสวนเฮียสาคร
อ่ะพิกัด พิกัดที่ไหนเนาะ
อันนี้เนินสูงครับพิกัดเนินสูง
พิกัดเนินสูง
เนินสูงครับผม
อ่าที่นี่ก็นำเมื่อกี้เอาสารปรับปรุงดินลงมาให้
ตำบล
ครับผม
ตำบลอะไรที่นี่
ตำบลเขาวัวฮะ
ตำบลเขาวัว
อำเภอท่าใหม่
เขาวัว ครับ
อำเภอท่าใหม่อ่าจังหวัดจันทบุรี
แสงอาจจะไม่พอเนาะอาจารย์
ก็ แต่ไม่พอก็เอาตามสภาพไปเออแต่วันวันนี้คืออยากเอามันชมตอนค่ำก็ชมตอนค่ำเรายังมีโอกาสมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆคือวันนี้เข้ามาวันแรกก็ที่จริงนะผ่านมาสองเที่ยวแล้วมั้งแต่ว่ายังไม่ได้เข้าสวนเฮียเออก็มาดูเอาคร่าวๆไปคือแนวทางของเราคือเพิ่มผลผลิต
ตามสภาพเนาะไป ครับ ครับ
สองถึงสาม เท่าตัวด้วยพอดอ
ครับอาจารย์
ก็คือด้วยจุลินทรีย์พอดออยู่ในบ่าวยุทธ
อยู่ที่กรมพัฒนาที่ดินครับอาจารย์
เออไปหาเอาเด้อเฮียเด้อ
ครับ
เออถ้าไม่อยากใช้พอดอสิบห้าก็มาใช้พอดอสิบหก
อาจารย์อาจารย์กับกับเฮียอันเนี้ยที่น้องเจอปัญหาเยอะก็คือเรื่องใบไหม้เนี่ยอาจารย์
อ่า คือใบใหม่มันออกมากับใบไหม้
ครับ
อันนี้เอาเป็นสองประเด็นเนาะ
ครับ
เวลาพืชมันแตกใบอ่อนออกมาอย่างนี้เนี่ยคือพวกเราเนี่ยปัญหาของเราคือผมเคยพูดเสมอว่าถ้าใบอ่อนออกมาปุ๊บ
ครับ
ร่วงหมดแล้วครับในอีกหน่อยเดี๋ยวมันก็ร่วงโดยหลักการของมันเพราะว่าเขาจะต้องเอายอดไว้ก่อน
อ๋อ ครับ
โดยหลักการของพืชเขาจะต้องเอายอดไว้ก่อนแต่ถ้าเราอยากให้ยอดยังมีออกแล้วก็ลูกออกมีออกจุลินทรีย์ต้องเพียงพอผมพูดถึงจุลินทรีย์ก่อนนะ
ครับอาจารย์
ผมยังไม่พูดเรื่องปุ๋ย
ครับ
คือปุ๋ยเนี่ยมันมีมากเดี๋ยวมันบล็อกกันเองเพราะว่ามันไม่มีตัวย่อยเห็นนะ
อืม
ผมถึงบอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะให้ห้าองครักษ์เดี๋ยวผมจะเอาชื่อเต็มมาให้
ครับ
บางทีมันไม่ค่อยได้พูด
ครับ
อ่าแต่มันขาดอยู่ตัวเดียวแค่นั้นแหละ
ครับ
<laughs> คือถ้าจุลินทรีย์มันมีเพียงพอปุ๋ยมันเพียงพอมันอยู่ได้เลย
อ๋อ
แต่ตอนนี้ของเรายังไงก็ไม่เพียงพอผมผมไม่ได้พูดถึงจุลินทรีย์ผมไม่ได้พูดอย่างอื่นนะผมพูดเรื่องจุลินทรีย์
ครับ
กับสิบห้าพอดอมันไม่เพียงพอ
ที่ ที่ว่าอยู่ได้คือทั้งลูกแล้วก็ยอดใช่ไหมอาจารย์
ถูกแต่ถ้าจุลินทรีย์มันมีเพียงพอเพราะว่าปุ๋ยทางนี้เขาไม่อด
อ๋อ ครับ
หลายก็อยู่ตลาด
ครับ
เพราะไอ้ที่ค้างในดินนี่ก็เผลอๆหลายก็อยู่สต็อกอีก
ครับ
เพราะมันยี่สิบสามสิบปีเนาะเฮียเนาะอันนี้เราเราเราพูดความเป็นจริงไง
ครับ
แต่ตัวที่จะย่อยให้พืชมันได้กินอ่ะมันไม่เพียงพอมันมีมันไม่ใช่ไม่มีเพราะเฮียเขาก็เอาขี้เป็ดขี้ไก่ขี้อะไรสารพัดใส่เหมือนกันแต่พวกนั้นมันก็มีพอดอแค่นิดหน่อยแต่พอดอที่มันจะอมกับชุมของมันคือสิบห้าพอดอมันอยู่ที่ไหน
ครับ อืม กรมพัฒนาที่ดินครับอาจารย์
นั่นไง เห็นไหมน้องนนท์เนี่ยรู้ดี
ครับ
ใช่ไหมเพราะนะเพราะเพราะน้องนนท์รู้
จานจานอย่างนี้มันเป็นไงครับสาเหตุครับจานครับ
อะไรนะ
จานครับสาเหตุเป็นไงครับอย่างนี้ครับใบอย่างนี้ครับ
ก็จะผมบอกว่าอยู่นี่มันมีเคมี
อ๋อ
เคมีมันบล็อกกันเอง
ครับอ๋อ
อ๋อ
ก็คือตัวใดตัวหนึ่งศูนย์ผมเคยบอกว่าเวลาเขาทำทุเรียนปุ๊บเนี่ยผมเคยพูดว่าปุ๋ยสามตัวก่อนนะผมยังไม่ได้พูดตัวอื่น
ครับ
ผมบอกว่าแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็โพแทสเซียม
ครับ
เพราะว่าเราต้องการสามตัวนี้มาส่งเสริมเรื่องหมากผล
ครับ
เห็นไหมใบต้องเขียวก็คือใช้แมกนีเซียมเป็นองค์นำกับกำมะถัน
ครับ
เห็นไหมแคลเซียมเราต้องการให้ลูกมันผนังเซลล์มันใหญ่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 ออกโพแทสเซียมมันก็ทำให้มีรสชาติหวานเพราะโพแทสเซียมมันก็ไปส่งเสริมเรื่องยีสต์ด้วยเห็นไหม
ครับ อืม
เราก็สรรหาให้บ่อึดเปิดตู้เย็นเอ้ยเปิดไอ้โกดังออกมาเนี่ยเลี้ยงแถวเสไลทุกแผนกนี่ครบ
<laughs> เข้าแถวเหมือนนักเรียนเลย
ถูกครับอ่ามาถึงก็สั่งลูกน้องโรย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 แต่ผมพูดบอกว่าถ้าความสมบูรณ์ของมันสมดุลไม่ใช่สมบูรณ์สมดุลมันต้องมีบอกว่าแมกนีเซียมมันเข้าได้กี่เปอร์เซ็นต์แคลเซียมมันเข้าได้กี่เปอร์เซ็นต์แมกนีเซียมเข้าได้กี่เปอร์เซ็นต์มันจะมีมันจะมีมาตราส่วนของกรมวิชาการไว้
เออ ครับ ครับ อ๋อ ครับ
เขาจะบอกว่าตัวนี้เข้าได้เท่านี้ตัวนี้เข้าได้เท่านี้อันนี้พูดถึงลักษณะเคมีนะ
ครับ
ตัวใดตัวหนึ่งเกินปุ๊บมันก็จะแสดงอาการไป
อืม
อย่างตัวนี้ถ้าแคลเซียมมันเยอะพอแคลเซียมมันเยอะหรือว่าตัวที่ไปส่งเสริมเรื่องใบมันเยอะปุ๊บตัวที่จะส่งเสริมแมกนีเซียมที่ไปช่วยเรื่องให้พวกนี้เขียวมันก็น้อยลงบังเอิญว่ามีการฉีดธาตุอาหารเข้าไปธาตุอาหารก็เป็นเคมีอีกเหมือนกัน
อ๋อ
เห็นไหมแต่ถ้านำธาตุอาหารที่เฮียมีมาให้ผมไม่รู้ละมึงกองเต็มกระปิกกระปักอยู่นั่นถ้าเอากลุ่มนั้นไปหมักด้วยพอดอสิบห้าพอดอ
ครับ
จุลินทรีย์มันก็กินเอาง่ายๆเราพูดกันแบบง่ายๆนะน้องนนท์เนาะถ้าจะไปบอกว่าย่อยสลายทำปฏิกิริยางั้นมันพูดกันไม่เข้ารู้หรอกพูดกับนนท์อาจจะเข้าใจ
จักแล้ว
ไม่ไม่ถ้าพูดกับนนท์อาจจะพอเข้าใจเพราะว่านนท์ยังมีการศึกษาผมถามว่าพูดกับพ่อกับแม่
<laughs>
อ่า
มันเป็นยังไงล่ะอาจารย์
เป็นจังสันมันเป็นจังสี่ไม่เข้าใจสัก
ใช่ มันเป็นสิเออแต่ถ้าบอกว่าง่ายๆเลยมันไปกิน
อ๋อ
อ่าไปกินแล้วมันไปตด
ครับ
ฉี่เยี่ยวตดออกมา
ไปขี้เออนั่นแหละ
เออ
ถ้าอย่างนี้พ่อก็เข้าใจ
เข้าใจ
เออพ่อเนี่ยมันไปกินนะจุลินทรีย์เราไปกินนะมันมันกินแล้วมันไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนเรากินไก่มันก็อยู่ในท้อง
ครับผม
ท้องมันก็ถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์
ย่อย ครับ
ครับ
ขี้ออกมาขี้มันก็เป็นธาตุอาหารพืชมันเยี่ยวออกมาก็เป็นธาตุอาหารพืชเห็นไหม
ครับ
เวลาบางคนเขาบอกว่าเวลาวัวมันจีเยี่ยวเขาเอากะละมังไปรอง
ครับ
เอามาผสมน้ำเป็นรสพืชงามงาม
ครับ
มันบ่งามอย่างไหนมันสดสด
ครับ
ทั้งในตัวเจนทั้งยังอยู่หันมหาศาลเห็นไหมอ่าอันนี้ก็เป็นที่เทคนิคแต่ละท่านแต่ละท่านบางทีเขาก็เอามาหมักปุ๋ย
อ๋อ ครับ
ปุ๋ยเรานี่แหละครับปุ๋ยเคมีเรานี่แหละเอาไปฉีดพืชมันโตเอาโตเอาเพราะจุลินทรีย์มันเพิ่งออกจากกระเพาะของวัวออกมา
อ๋อ ครับอาจารย์
เห็นไหมผมเคยพูดเสมอว่า สัตว์ที่มีกระเพาะเคี้ยวเอื้องไม่ว่าจะเป็นวัวเป็นควายไอ้พวกนี้นะเป็นแพะเป็นแกะเนี่ย
ช้างม้าวา
พวกนี้นะพวกที่มีไม่ไม่พวกที่มีสี่กระเพาะนะเป็นหลักๆเนี่ยพวกนี้ เขาสามารถสร้างปุ๋ยยูเรียเนี่ยผมเอาแค่หนึ่งกิโลนะปุ๋ยยูเรียหนึ่งกิโลเนี่ยมันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรไอ้โปรตีนเขาเขาเช็คออกมาแล้วแหละในกรมวิชาการเขาก็บอกว่ามันมี
อืม ครับ
สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้ามันไปขบวนการเคี้ยวเอาเอาเอาปุ๋ยยูเรียเนี่ยไปหมักใส่ฟางแล้วก็ใส่กากน้ำตาลให้วัวมันเคี้ยว แล้วมันไปสร้างโปรตีนตรงนั้นเชื่อไหมว่าโปรตีน สองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
กินแต่ฟางอย่างเดียวมันก็อ้วน
โอ้
แต่ขบวนการตรงนี้ เราต้องเข้าใจนะคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแต่ทีนี้ถ้าเราเอาตรงนั้น
ครับ
เราไม่เราทางเฮียก็ไม่ได้เลี้ยงวัวทางนนท์ก็ไม่ได้เลี้ยงวัว
ครับ
เราจะเอาสองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์มาทำอะไร เราก็ต้องเอามาใส่พืช
อืม ครับ
กระบวนการตรงนี้ต้องไปทำอะไรเอาไปหมักใส่บ่อน้ำ
หมัก อ๋อ
เห็นไหมเนี่ยมีบ่อน้ำแล้วเนี่ย
ครับ
พอเราเอาปุ๋ยยูเรียเอากากน้ำตาลเอาขี้วัวยัดเข้าไปใส่ฟางเข้าไปโยนลงบ่อ กระบวนการพวกนี้มันก็จะไปย่อยสลาย สร้างไนโตรเจนโปรตีนมันก็สร้างไนโตรเจนมันเกิดกระบวนการมีธาตุอาหารในน้ำน้ำเราไปทำอะไรลดพืชเห็นไหมได้ อานิสงส์
อ๋อ
เห็นไหมคนเขาไปใส่ฟางให้วัวกินวัวได้โปรตีน
ครับ ครับ
เราก็เอาจะเอาพวกนี้มาใส่น้ำ
ครับ
ต้องเปลืองไนโตรเจนไหมบัดนี้
ไม่เปลืองเลยอาจารย์
มันมากับน้ำด้วยมันมากับทางนู้นทางนี้ด้วยอันนี้คือการลดต้นทุน แต่เราต้องศึกษานะว่ามันไปยังไงมาอย่างไงแต่ไม่มีคนมาบอก
อ๋อ ใช่ พี่น้องต้องทำความเข้าใจใช่ไหมอาจารย์
ต้องทำความเข้าใจก่อนอ่ะอย่างนนท์เนี่ยบอกปุ๊บนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำแล้ว <laughs> โอ้อาจารย์ตั้งสองร้อยแปดสิบหกเปอร์เซ็นต์โปรตีน
ครับ ครับ ครับ
ก็รู้อยู่ว่าโปรตีนมันไปสร้างไนโตรเจนมันไปสร้างสารพัดเลยเห็นไหม
ครับ
ตอนนี้มันก็มีการทดลอง
ครับ
พอทดลองปุ๊บเอาเอาแต่น้ำลดอย่างเดียวทำไมมันงาม
ครับ
เห็นไหมแต่ก่อนทำไมน้ำลดเหมือนมันเป็นดงเป็นด่างเพราะพวกนี้มันก็ไปสร้างค่ากรดค่าด่างให้น้ำด้วย
ใช่ครับ
เห็นไหมผมถึงบอกว่าผมพยายามสอนแต่ถ้าสอนให้ทีเดียวตุ้มเลยไอ้อย่างนนท์นี่อาจจะตุ้มได้
เมมเต็มจ้ะ
ไม่ใช่ ตุ้มเข้าไปได้แต่ว่านนท์ก็ยังมีการคิดแยกแยะวิเคราะห์ใช่ไหมอย่างพ่อนี่ตุ้มเดียวนี่จบเลยดิ
เมมเต็ม ครับ
น็อกเอาท์
เออ
ไม่รู้จะไปทำอะไรอาจารย์พูดอะไรว่าอาจารย์ว่าอ่ะอย่างเฮียก็เหมือนกันอ่ะอย่างเฮียก็อาจจะรับไม่ได้เพราะอย่างนี้เขาเขาเขาเรียกว่ามันมีการเรียนมาตั้งแต่ปหนึ่งปสองมันยังมีกระทบกระทั่งมั่งใช่ไหมนนท์
ใช่ ใช่
เอออันนี้เข้ามาเอออาจารย์นึกขึ้นได้โอ้ตอนนั้นเรียนอยู่มห้าเออตอนนั้นหยุดเรียนอยู่ปริญญาตรีปีหนึ่งมันก็ยังเอามาประกอบ
ครับ
แต่ถ้าอย่างพ่ออย่างแม่อย่างเนี่ย ถ้าผมโยนตูมตูมตูมปุ๊บโอ้ยนอก
มึนมึน
นอกเลยเนาะ
เออ
แล้ว
ครับ
เราก็ถึงบอกว่าค่อยๆต่อให้ต่อให้เห็นไหม
ครับอาจารย์แล้วย้อนกลับไปนิดนึงอาจารย์เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าการสร้างความสมดุล
ครับ ครับ
ระหว่างแคลเซียมแมกนีเซียมอะไรต่างๆ ถ้าเกิดมันมีการเข้าไปมากเนี่ย มันจะไปบล็อกกันและทำให้เกิด
นี่แหละเราที่เห็นได้เลย
ปัญหาต่อพืช
เออพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
อ๋อ ครับ
นี่แสดงว่าเคมีชนเคมี
อืม
แต่ถ้ามันชนกันนี่ถ้ามันผ่านพอดอก็คือผ่านจุลินทรีย์ มันไม่มีปฏิกิริยาเลย เพราะมันจะปล่อยธาตุอาหารได้กรณีเดียวคือขี้เยี่ยวตดเอาง่ายๆพูดแบบง่ายๆถ้ามันไม่ขี้ไม่เยี่ยวไม่ตดปุ๊บมันก็ไม่เป็นปฏิปักษ์
ครับ ก็แสดงว่าสิ่งที่จะทำให้เขาเกิดความสมดุลกันก็คือจุลินทรีย์
จุลินทรีย์ เห็นไหม
นี่เอา
อ๋อของพอดอของกรมพัฒนาที่ดินนี่เหรออาจารย์
ของพดกรมพัฒนาที่ดินถ้ามหาอาจารย์กระเรียนเป็นพอดอพดไปได้สิบหกพ
อ๋
เอาสาร
อดอไป
อ
ปรับปรุงดินมา หว่านเลยได้ป่ะครับตรงนี้
ได้ครับได้เขาเขาก็จะค่อยๆซึมของเขาไปแต่จะใส่เข้าไปปุ๊บให้มันงามปุ๊บมันดีปุ๊บเหมือนไอ้โดเรมอนเสกมันมันก็ไม่ได้นะ
อืม ครับ ครับ ครับอา
มันต้องมีเวลา
อาจารย์ถ้าเกิดอย่างนี้อาจารย์อ่าอย่างสวนของเฮียสาครอย่างนี้เราจะช่วยส่งเสริมแบบไหนครับอาจารย์ถ้าเกิดแบบนี้
อ่ะ ครับ ตอนนี้ก็ต้องรอแล้วยอดใหม่
รอยอดใหม่ใช่ไหมครับ
พอยอดใหม่ออกมาปุ๊บพวกนี้เขาร่วงพอหมดอายุเขาก็ร่วงไปยอดใหม่ออกมาเขาก็มีจุลินทรีย์ช่วยส่งเสริมหลังจากปีหน้าปุ๊บเราก็รู้วิธีการใส่ปุ๋ยแล้วเนาะมันต้องไปหมักเอานั่นไปหมักเอานั่นไปตอนนี้มันจะไม่เกิดแล้วผมคิดว่าปีหน้ามามันคนละเรื่อง คนละเรื่องในที่นี่หมายถึงว่าพวกยอดพวกใบพวกนี้ที่เราเห็นแห้งๆไม่ไหม้นี่จะไม่ค่อยเห็น
อ๋อ
แต่เห็นกรณีว่าเป็นบางจุดเท่านั้นหรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ว่าดินยังมันยังไม่ปรับ
ครับ
พี เอช ได้พอเพราะอย่าลืมว่าการปรับ
ครับ
พี เอช เนี่ยผมเคยพูดเสมอว่าอย่าปรับแบบกระโดด ไม่ใช่ว่าอยากใส่อะไรก็ใส่ปุ๊บปั๊บผมบอกให้เอาทุกอย่างไป
อ๋อ หมัก
หมัก
อืม
มีตัวนั้นบอกว่าปรับ พี เอช ได้ตัวนี้ปรับ พี เอช ได้เอาโยนใส่กองปุ๋ยไปเลยให้มันค่อยๆเป็น step
ทำไมอาจารย์สงสัยทำไมถึงไม่ให้ปรับแบบกระโดดครับเพราะอะไร
ก็ผมบอกว่าปรับกระโดดสิ่งที่เขาบอกว่าปรับ พี เอช มันคืออะไร ปูนคือหิน
ครับ
มันไม่ได้ทำมาจากอย่างอื่นหรอกครับ
ครับ
มึงจะเรียกชื่อรู้ยังไงก็ช่างหัวมัน
อ๋อ
เฟอริกเพอร์ไลท์แคลไซต์อะไรก็แล้วแต่แต่ทุกอย่างคือหิน
ครับ
หินหินมาปรับ พี เอช
ตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกัน
ใส่ไปแต่มาดินแข็ง
ก็เอาเอาตรงนั้นค่อยว่ากัน
ถ้าพี่น้องใจร้อนเนี่ยคือปัญหาที่จะตามมาก็จะเจอแบบนั้น
ถ้าสมมุติว่าคุณใส่คุณปลูกข้าวโพด
ครับ
มันแค่สามเดือนแล้วคุณไถกลับดิน
อืม ครับ
อันนั้นไม่เกิดผลกระทบเฮียไปเอาสิบล้อไปเอารถไถมาไถป่าทุเรียนมีไหม
ไม่ได้
ก็นั่นไง
ไม่แล้วอาจารย์
แล้วมันจะทำยังไงมันก็ตกค้างตกค้างตกค้างกดไว้กดไว้กดไว้เห็นไหมผมก็บอกว่าหินมันเขาไว้ทำอะไรสร้างบ้านสร้างตึกสร้างเป็นปูนใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ก็ลองใส่สักสิบยี่สิบปีดิแล้วก็ยอดแหลมหมดแล้วเราก็ค่อยไตเรื่อยๆแหละครับอันนี้ไม่ได้ตำหนินะ
ครับ
ผมไม่ได้บอกว่าอาจารย์ไปตำหนิเรื่องนั้นเลยไม่ใช่นะเราใส่เราต้องผ่านกระบวนการหมักแค่นั้นเอง
ครับ
กลับลำนิดเดียวหมักไว้ครับหมักสักสองปีสามปีสี่ปีก็แล้วแต่มีก็หมักไว้หมักไว้พอดอของกรมพัฒนาที่ดินทั้งสิบห้าพอดอเขามีหน้าที่ย่อยสลายหินปูนก็คือย่อยสลายฟอสฟอรัสเพราะกลุ่มนี้มันอยู่ในตระกูลฟอสฟอรัสหินปูนเนี่ยมันก็ไปย่อยของมันเองมันจะย่อยยังไงก็ช่างหัวมันเถอะครับถ้ามันตอบสนองให้ต้นไม้เราเนี่ยโอ้ลูกได้สี่ห้าโลหกเจ็ดโลเอานั้นก็พอใจแล้วครับเพราะเราหวังไปที่ผลผลิต
ครับ อืม ครับผม
ตรงนั้นเพียงแต่ว่าให้กระบวนการของจุลินทรีย์มันทำงาน
ครับผม
เห็นไหมอันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเติมมากไม่ได้เติมมากก็เดี๋ยวปุ๊บ
อ๋อ
<laughs> วันนี้อาจารย์มาอีกแล้ววันนี้อาจารย์มาเนี่ยผมก็ค่อยๆเติมให้เติมให้เรื่อยๆเดี๋ยวจะพากันนั่งคุยกันเดี๋ยวผมจะให้ความรู้แบบดีๆก็นั่งคุยกันทั้งบ่าวยุทธทั้งเกษตรกล้วยๆว่าผมจะค่อยๆเติมจุลินทรีย์เข้าไปว่าตัวนี้อย่างไตรโคเดอร์มาที่ผมบอกว่า
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีในดินปัญหามันเยอะเพราะไตรโคโนมาหน้าที่หลักของคือย่อยสลายพวกใบมงใบไม้แล้วก็พวกฟอสฟอรัสให้สมบูรณ์เพื่อให้มันแตกตัวแต่จริงๆแล้วเขาเขาน่าจะพูดแบบให้เป็นองค์รวมแต่ว่าส่วนมากเขาจะเอาจุดเด่นของเขามาคือเรื่องเชื้อรา
ครับ
อืม
ก็คือเอามาเรื่องดูแลโรค
ครับ
ครับ
แต่จริงๆหน้าที่เขามากกว่านั้น
อืม
พอไปเห็นส่วนลึกส่วนลึกเดี๋ยวนนท์ก็จะงงไปเอ้าอาจารย์ผมรู้แต่ว่าเชื้อรามันต้องดูแลเรื่องเชื้อราต่างๆใช่ไหมแต่พอไปเห็นแขนงย่อยมันโอ้โห มันคนละเรื่องเลย
ครับ
ว่าอาจารย์จัดโต๊ะจีนมาให้แล้วเดี๋ยวต้นไม้เขาคงว่าจะคิดเอาเองแหละครับอาจารย์
เออพูด
<laughs> เอา
พูดง่ายๆคือนนท์สรุปก็คือเอา
อาจารย์จัดโต๊ะจีน
พอด
เอาของอาจารย์ตัวจีนเลย
มาให้แล้วแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวต้น
ก็
อ๋อ
ทุเรียนเขาคงคิดเอาเองว่าอยาก
เขาคิด
ครับ
กินอะไร
เอาเองใช่ไหมก็อย่างที่บอกว่าเราคุยกันแบบเบาน่วหัวมวล
ครับ ครับ
อันไหนใช้ได้ก็ใช้ไปอันไหนทำเองได้ก็ทำอันไหนอันไหนอันไหนถ้าว่าถ้ามองเห็นผลผลิตแล้วเราบอกว่าอาจารย์ผมเอาแค่คุมผลผลิตตรงนั้นก็ว่ากันไปอีก step หนึ่งผมผมว่ามันมันแต่ว่าการเรียนรู้มันต้องรู้เพราะว่าเราต้องสอนลูกน้อง
ครับ ครับผม
เฮ้ยอันนี้ใส่มากไม่ได้นะไม่ใช่ว่าเห็นตัวนี้มาอันนี้ก็เคยหว่านก็เอาไปหว่านเราต้องมีความรู้ตรงนี้เออเพราะว่าเราจะได้บอกว่าเอ้ยตัวนี้ตอนนี้เราไม่ได้หว่านแล้วนะเราต้องเอาไปหมักตัวนี้ไม่ได้หว่านแล้วนะเราต้องเอาไปแต่ว่าผมให้ใช้ทุกตัว
ครับ อืม ครับ ครับ
เห็นไหมไม่ใช่ว่าอยาก
ต้องใช้
ต้องใช้มันไม่ใช้ไม่ได้
ครับ
มันไม่ใช้แล้วมันจะเอาธาตุอาหารมาจากไหน
อ่าอาจารย์ก็เคยถามนะ
ครับ
เออ
เคยกินไหม กิน
อ่า
กิน
ก็แสดงว่าสวนนี้ที่เรามาในช่วงหัวค่ำหรือเย็นๆแบบนี้
อ่า ครับ
ก็คือเป็น อี พี แรก
ก็เดี๋ยวก็มารอบหน้าแล้วก็มาอัปเดตเพราะว่าอาจารย์ให้อัปเดตไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะหาว่าไปถ่ายแต่สวนนั่นสวนนี่ไม่ยอมไปถ่ายสวนอื่นสวนอื่นสวนอื่นเขาก็มีปัญหาเรามาเนี่ยเรามาหาปัญหา
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถ้าดีอยู่แล้วเฮียเขาไม่หาผมหรอก
ครับ เออ ใช่
ใช่ไหมถูกไหมเฮียกันนนท์ก็ไม่หาอาจารย์หรอก
ครับ
ครับผม
แต่แต่ว่าพอเจอกันปุ๊บปัญหาที่มันค้างคาใจมันได้แก้
ครับ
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 เห็นไหมนนท์ก็แก้ของ
มีการทดลองไปด้วยครับผม
นนท์ก็แก้จนเขียวหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้ชาวบ้านแต่ก่อนแบบเห็นมาผ่านสวนนนท์หยือเหยียบหนีย่านไปติดเชื้อ
เออ ใช่ใช่
เหยียบแบบ
ใช่ไหมแม่
เออเหยียบบิดมอเตอร์ไซค์นี่ทางควนซะอีกตัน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 เดี๋ยวนี้เบรกจี๊ดจี๊ดเอ้ามันเอาอะไร
ไปสวนคนอื่นก็กลัวเขาจะรังเกียจเอาเชื้อไปให้เขา
เออ
ใส่วะ
ครับ
เออมันทำอะไรวะบางทีจ้องหาแล้วเอา
อ่าตอนนี้เขาสงสัยแล้ว
อ่า
พ่อไปไหนวะแม่ไปไหนวะเอ้ยนนท์ไปไหนวะเอ้ยเจ้าของสวนไปไหนวะเริ่มมีเบรก
ตอนนี้ยิ้มไม่หุบแล้วอาจารย์เออ
เออก็ก็อย่างที่บอกว่าผมเองผมพยายาม
ว่าขับรถไปเขาจะรอจะรอดูสวนผม
เอาเอาจุลินทรีย์ไปให้เรามีรอยยิ้มที่จริงเฮียสาครเนี่ยก็ถามว่าเห็นว่ายิ้มยิ้มเนี่ยก็ไม่ได้ว่ายิ้มมีความสุข
อื
เพราะว่าปัญหาของท่านก็เยอะ
ม ครับ
เพียงแต่ว่ามันยังหาจุดต่อไม่ได้
ครับ
บางทีก็คนอื่นเขาก็บอกว่าโอ้ของเฮียสาครดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่ตัวเจ้าของสวนเขารู้ดีกว่า
รู้รู้ในใจนะ
เออ
รู้ในใจเนี่ยลึกกว่าเราอีกผมเข้ามาแต่ละสวนเนี่ยผมรู้ว่ายิ้มกับผมแต่ว่ายิ้มแบบไม่เต็มปากหรอกแต่
ใช่ใช่
ยิ้มแย่แย่
น้องนนท์เนี่ยยิ้มเต็มปากอ่ะแม่อย่างแม่อย่างแม่อย่างอย่างอ้าวไอ้เฮียไหนก็เหมือนกันเมื่อก่อนก็อาจจะตอนเจอกันครั้งแรกใช่ไหม
<laughs>
ครับ
ก็อาจจะยิ้มอยู่แต่ว่ามันไม่ได้มีความสุขแต่ตอนนี้มันยิ้มแบบอืมมันพูดกันง่ายๆเนาะแบบ
แต่ยัง
ครับ
ภาษาบ้าน
ไม่เชื่อเลยครับอาจารย์นะตอนนี้เขาเริ่มเชื่อแล้วครับตอนแรกผมไป
กับ ก็ก็ก็อย่าง
เออ
บอกใครก็ไม่มีใครฟัง
ที่บอกว่า ก็ก็ก็นั่นแหละเราเอาของกลุ่ม
เขาไม่ฟังเอาเรื่องเขาเราฟัง
กลุ่มกลุ่มเราเอากลุ่มของเรา
เออ
ครับ
กลุ่มของเราเราทำไปเรื่อยๆก็อย่างเมื่อก่อนนนท์ก็บอกว่าอาจารย์เขาขับรถผ่านสวนผมเนี่ยเขากลัวแต่มันติดในรถเขาไป
อ่า
เออไม่มีใครเบรกเลยเออพอตอนนี้เบรกปุ๊บมองหาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหม
มาทำอะไรกันนะทำอะไรกันนะ
ทำอะไรกันนะเออคือคือคือเราเอาของเราดีคนอื่นเขาก็จะเป็นยังไงก็ช่างคือผมอยากให้เขาเกิดปัญหา
เออ ครับ ครับ
อ่า
เนี่ยอย่างทุ
อาจารย์
อย่างสมมติว่าเฮียสาครเนี่ยกันถ้าเฮียสาครไม่เกิดปัญหาเฮียสาครก็ไม่ไปหานนท์
ครับ
ถูกไหมแต่บังเอิญว่ามันเป็นปัญหาเดียวกัน
จริงครับ
เสริมความสมบูรณ์
ครับนั่นแหละพอมันคือถามว่าดีไหมตรงนี้มันก็ดีส่วนหนึ่ง
เออ
ครับ
แต่ทำไมมันเป็นใบไหม้นี่แล้วมันอยากให้เป็นไหมล่ะ
ไม่อยาก
ไม่อยาก
ก็นี่ไงทำยังไงมันจะหายอาจารย์เห็นไหมแค่ไปใส่สองต้นมันเนี่ยยอดออกมาแทบจะทุกกิ่งก้านใบ
นะ
ครับ
ก็มองเขาคนสวนเนี่ยเขามองแล้วว่าโอ้ทำมันได้อย่างนี้ทุกต้นล่ะเห็นไหมเนี่ย
อืม
มันมัน
ผมบอกว่า
มีทางออก
มันมันฟื้นเนี่ย
มัน
แล้วครับ มีทางออก
ฟื้น
คือมัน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 เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะเดินไปเห็นต้นทุเรียนแล้วมันแตกกิ่งยอดเนาะนนท์นะ
ครับ อยากเดินไปดูแล้วครับ
เออ
อืม
อาจารย์ตอนเมื่อก่อนนี่ไม่อยากไปสวนเลยครับ
เออนั่นแหละปึ๊บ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 เออเห็นไหม
ครับผม
เออมันวันนี้มันไปถึงนะ
ไปแล้วหัวใจห่อเหี่ยว
ไปแล้วเหมือนคนทุเรียนป่วยแล้วก็ป่วยไปด้วยครับผม
เอา เราเนี่ยป่วยจิต
อ่า
เพราะอะไรมันกองอยู่ในสต็อก
อ่า
อืม
จักยี่ห้ออะไร
อังอยู่
ใส่คือไม่งาม
ครับ
ไปไปมามา
ใส่คือไม่งามใช่ไหมอาจารย์เนาะ
มาตอนนี้
ใช้ไม่ถูกเลยอาจารย์
จะเอาตัวนี้ไปใส่ก็เห็นต้นนั้นมันตายจะเอาตัวนี้ไปใส่ก็เห็นต้นนั้นมันตาย
เออ
มันแพ้อะไร
อ่า
เห็นไหมอันนี้ก็ว่าดีเอาไปใส่แล้วต้นนั้นฟื้นแต่ต้นนั้นก็คือตาย
อ่า
ผมถึงบอกว่าป่านนี้คนเรามันเป็นคนใส่แหละโอ้กูใส่ไปเกิดมันตายเหมือนต้นนั้น
อ๋อ
ไปโทษคนตายอีก
ใช่
ไปโทษคนใส่อีกผมถึงบอกว่าทุกอย่างที่อยู่ในนี่ผมเคยติอะไรไหม
อ๋อ
ไม่เคยต้องแนะนำกัน
เห็นไหม ผมบอกว่าดีทุกตัวไม่ดีเขาไม่ทำออกมาขายมีเงินซื้อมาเลยครับแต่ต้องเอามา
ครับ
มาก
มัก
ด้วยอะไร
อ๋อ
พอดอ
อยู่ที่ไหนพอดอ
กรมพัฒนา
กรมพัฒนาที่ดิน
นี่ละบาทนี่ละบาทนี่จัดไปถ้าไม่หาไม่เจอหาพอดอพด
ครับผม ครับ
สิบหกครับผม
พอเราพบครับ
เออ
อ่า
คือคือถ้ามีอะไรนะพี่น้องที่ดู
ครับ
อี พี อะไรก็ตามมีอะไรก็ต่างๆนานาปัญหาปรึกษาก็โทรหาอาจารย์ได้
ครับ
อ่าแต่เรื่องวัตถุดิบการใช้ก็ให้โทรหาที่บ่าวยุทธหรือว่าโทรมาหาน้องนนท์โทรมาหาเฮียสาสาครโทรมาหาเฮียวินัยก็ได้ก็โทรปรึกษากันก่อน
ครับผม ครับ
ครับ
ครับแต่ว่าเรื่องว่ามีปัญหาอะไรต่างๆค่อยโทรหาอาจารย์
ครับ
ตรงนี้มันจะได้รู้ว่าอาจารย์ของผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่าลองไปดูของสวนนั้นสวนนี้แล้วเขาแก้ยังไงแก้ไม่ตกแล้วอาจารย์ก็เข้ามาแบบนี้
ครับผม ครับ ครับ
ครับอ่าส่วนพวกอุปกรณ์ต่างๆที่ว่าวัตถุดิบต่างๆก็โทรหาบ่าวยุทธได้เลย
ครับผม
กับเบอร์บ่าวยุทธเบอร์อะไรเบอร์บ่าวยุทธนะ
ศูนย์แปดหนึ่งหกแปดเจ็ด
ครับ
สามแปดสามเก้าครับ
เออบางบ้านก็โทรหาน้องนนท์น้องนนท์เบอร์อะไร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า
แปดแปดห้าสาม
อ่ะเฮียสาครก็ได้โทรมาที่เฮียสาครเพราะว่ากลุ่มผู้ใช้ครับ
แปดแปดห้าสาม ครับ เฮียสากรเบอร์
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามหก
เก้าสามหก
เก้าหกสามหก
เก้าหกสามหกครับ
อ่าถ้าถ้าดูทุเรียนลูกใหญ่ต้องของของที่เฮียวินัย
นี่ของเฮียวินัยครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์
ครับ
เก้าสี่ห้าสามศูนย์เก้าเจ็ด
แปดหนึ่ง เก้าสี่ห้า สามศูนย์เก้าเจ็ดครับผมนะครับผม
เออก็ก็โทรปรึกษากันได้ครับเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ใช้อ่าพอดอเป็นองค์นำ
ครับ
ครับผม
ผมผมถือว่าเป็นพระสมเด็จให้เลยนะ
เออ
ครับผม
เพราะว่าคือท่านมีชีวิต
อ่า
ทั้งสิบห้าพอดอมีชีวิตทุกตัวฉะนั้นเมื่อท่านมีชีวิตท่านสามารถไปได้ทุกส่วนของพืช
ครับ ครับผม
แต่ก็ขาดสามส่วนไม่ได้เพราะตัวนี้มันจะต้องหล่อหลอมให้ท่านมีชีวิตนี่ขนไป
อืมใช่ครับ
เห็นไหมปุ๋ยเคมีก็ดีท่านมีชีวิตใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่มีชีวิตท่านก็ขนไปส่ง
ครับ
สารปรับปรุงดินกวมกับแร่ส่งเสริม
ครับ
ท่านไม่มีชีวิตพอดอสิบห้าพอดอท่านต้องขนไปให้
ขนไปส่ง อืม
อินทรีย์วัตถุเขาก็ยังไม่มีชีวิต พอดอสิบห้าพอดอก็ขนไปแต่ถ้าใช้พอดอสิบหกเมื่อไหร่ปุ๊บขนได้สามเท่าตัว
นี่
เห็นไหม
สุด
โอเค
นี่คือกระบวนการของมันคือมันง่ายมันขนไปเลยสามเท่าตัวเพิ่ม
ยอด
ครับ
ผลผลิตสามเท่าตัวเลย
โอเคครับ
เขาได้แปดสิบลูกสมมุติว่าเขาได้ลูกละสามโลแปดสามยี่สี่สองร้อยสี่สิบ
ครับผม
ถ้าเรามาสี่ร้อย
อืม
เออใช่
แปดสิบลูกเท่ากัน
คุ้มมาก
กันยังไงผมผม
อ่า
ครับผม
บอกว่าให้เปรียบเทียบนะปีนี้มันได้ขยับมาห้าสิบโลต่อต้นสมมุตินะเราเคยได้ต้นขนาดนี้แปดสิบลูกเราได้เท่านี้เราขยับมาสักห้าสิบกิโลผมก็ว่ามันอานิสงส์สูงเลยนะ
ครับ
แต่ว่าปีหน้าถ้ามันเพิ่มเป็นร้อย
เกินยี่สิบสามสิบกิโลก็คุ้มมากแล้วครับ
ก็ก็นั่นไง
ครับ
ครับ
ผมบอกว่าอะไรก็ตามถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่าถ้าเรายั่งยืนใช่ไหมนนท์
ครับ
ถ้าทุเรียนเราไม่ตายก็
มันยั่งยืน ก็นั่นไงถ้า
ไม่โทรม
ยั่งยืน
ถ้ามันยั่งยืนเนี่ยมัน
ไม่ตายนี่ happy เลย
อ่า
ก็นั่นไง คือไม่ใช่ว่าเอาลูกไปปุ๊บอ้าวใส่ปุ๋ยปุ๊บยอดแหลมปุ๊บ ใช่ไหม
<laughs> จักแล้ว
มัน ไอ้ที่อยู่ในกระเป๋ามันไม่ได้ไปฝากธนาคารเลยได้บัดนี้
จะมาทำยังไงดีนะ
ครับ
ไปฝากเจ๊กแล้ว
มันเปิดยูทูบหา
เออนะนี่แหละ
ครับ
ก่อน
อ่า
อ่ะเอาสมควรเหตุ
โอเคครับ
เพราะว่ามันค่ำแล้วเอออ่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับเฮียสาครขอบคุณมากครับน้องนนท์สวัสดีครับขอบคุณ
ครับ ครับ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 อ่าสวัสดีครับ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 
ขอบคุณเฮียวินัยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ